สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่channel ของลับตานะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเงินของราศีตุลครับ เรามาดูกันก่อนว่า เงินออกด้านไหนครับคุณผู้ชมครับขอแบ่งเรื่องเป็นสองเรื่องเนาะอันนี้คือด้านของเงินออกแล้วก็รวมไปถึงครับเรื่องของเงินเข้าครับ ขอขอซีเรื่องนะเอาแบบเยอะๆนิดนึงนะครับจะได้ ว่ากันไปตามนั้นและเงิน นะครับ เรามาดูเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินที่จะออกกันไปนะครับ เรื่องนี้ โอ้เลยแบบปึ้งเลยนะครับส่วนเงินที่จะออกของสำหรับราศีนี้นะครับบอกได้เลยว่า เป็นอ่าเรื่องราวเรื่องที่แบบว่าคุณจะเจอบ่อยมากเลย เรื่องที่ประเภทแบบ อะไรอะเช่นยกตัวอย่างรถเสียเอาผมแบบชี้ตรงๆเลยฮะก็คือเช่นรถเสีย มันไม่อยากที่จะใช้เงินพวกนี้เลยก็จะออกไปพวกประมาณเนี้ย รถเสีย อ่าซ่อมบ้าน อ่าโทรศัพท์เสียได้เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างประมาณนี้คือเงินแบบ ไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเสียเลยนะครับเงินจะออกประมาณพวกนี้มาก ขับรถไปเจอตำรวจจับอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องการเสียเงินที่ประเภทแบบ เสียเล็กเสียน้อยนะครับแต่มันเป็นเสียที่แบบเสียแล้วเครียดครับ อย่างที่ตั้งใจไว้อยากจะเดินทางจริงๆอ่ะอยากจะเดินทางโอ๊ยมันลืมอะไรก็ได้ซื้อเพิ่มอีกไอ้อย่างประมาณอย่างเงี้ยครับนี่คือเงินที่จะออกไป สักส่วนใหญ่นะครับของราศีนี้นะครับชัดเจนนะเช่นยกตัวอย่างนะครับอยากจะเดินทาง ไปต่างจังหวัดเอ่ยนะครับผมยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ อ่าตั้งใจเดินทางไปละลืมซื้อลืมได้ไงวะลืมเสื้อ ต้องไปซื้อเสื้อใหม่ที่ใช้กับใช้กับเอ่อเขาเรียกว่าใช้ในโอกาสนั้นๆนะครับอ่ะอย่างเงี้ยคุณจะเสียประเภทแบบเนี้ยบ่อยมากนะครับระวังไว้ตัวความรอบคอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งมันรอบคอบบ่พอมันกะเกณฑ์แบบได้ไงเช่นยางแตกครับยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างเฉยนะครับและอีกประเภทหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องการที่คุณ อ่าอ่าใช้คำว่าเสียเงินเกี่ยวกับโรคเครียดโรคความไม่สบายใจครับเกี่ยวกับเรื่องการรอผลอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความเครียดความดันเกี่ยวกับประกาศไปหาหมอแน่นอนคุณจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการความคิดเกี่ยวกับความเครียดการเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างประมาณอะไรอย่างประมาณเนี้ยนะครับคุณจะค่อนข้างที่จะเสียเงินประเภทแบบนี้ สักส่วนใหญ่พบหมอเอาตรงๆเนาะ พบหมอเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความคิดนะครับ คิดเยอะไป นะความดันอย่างเงี้ยไปไปตรวจสุขภาพไปอย่างพวกนี้คุณจะค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับพวกนี้และรวมไปถึงครับคุณผู้ชมครับ และรวมไปถึงการที่เราไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วย เราบางครั้งผมยกตัวอย่างนะครับบางครั้งเราอาจจะไปแบบเสียเงินที่ประเภทแบบไปช่วยเหลือคนอื่นเช่นยกตัวอย่างอ่าคนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินทางด้านนี้เราก็ต้องไปรักษาช่วยเขาเราก็ยังหยิบยกของเงินของเราไปช่วยเขารวมไปถึงเครือญาติรวมไปถึงเพื่อนพ้องรวมไปถึงอ่าบริวารของเราด้วยบางครั้งเราเอาปัญหาของเขามาคิดเป็นปัญหาของเราครับและเราก็ใช้เงินพวกนี้แหละจับจ่ายเพื่อที่จะให้ปัญหาพวกนั้นหายไปดังนั้นครับคนที่เกิดราศีนี้จะค่อนข้างที่จะแบ่งปันเพื่อเรื่องราวพวกนี้ด้วยเอาความเครียดของคนอื่นมาเป็นความเครียดของเราแล้วเราจะเสียเงินแบบนี้ออกไปนะครับก็ระวังกันตัวนะส่วนเรื่องการเงินที่ออกไปพอดูแล้วครับถ้ายังไงก็ อ่า หลีกเลี่ยงมันดีกว่านะถ้ามันจะเจอก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงให้มันเบาลงหรือว่าให้หายอย่างให้มันชัดเจนขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่างจะจะเดินทางไกลก็เช็คกันเรียบร้อยว่ายางอย่างดีหรือยังหรือว่ายังไงควรเปลี่ยนไหมได้เวลาควรเปลี่ยนไหมก็ยังเปลี่ยนก่อนก็ยังดีกว่าไปเสียเวลาข้างหน้า นะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเฉยนะส่วนเรื่องเงินเข้าครับนะบอกได้เลยครับว่าราศีนี้นะครับ เงินเข้ามาแล้วครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจของท่านนั่นแหละถ้าใครเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะครับราศีนี้ได้กินเต็มๆราศีนี้มาจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการอาหารโภชนากินดี มีมีสุขนะครับกับอื้อแม่ว่าถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ก็เงินเข้ามาการค้าขายของก็เงินก็เข้ามาก็เก็บเงินไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับนะเงินเข้ามาไม่ว่าครับนะอย่าให้เงินออกครับตัวที่สองครับเงินเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการกินบำนาญ การใครทำข้าราชการหรือว่าการลงทุน ยาวๆเอ่ยครับกินได้ตลอดกินได้ทุกวันนะมีโอกาสที่จะ เก็บเงินได้เช่นเดียวกันนะเมื่อเงินเข้ามาทุกๆเดือนนะถ้าใครเป็นข้าราชการก็เข้ามาทุกๆเดือน ก็อู้ง่ายว่าเงินเข้ามาบักคาดครับสำหรับราศีนี้ก็จะมีบางช่วงบางอะไรอย่างก็แล้วแต่สถานการณ์ว่ากันไปแต่หลักๆแล้วเงินเข้ามาทางด้านนี้ครับแล้วค่อนข้างที่จะเข้ามาจะเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะรักรักรักชอบชอบ มีวินัยในการเก็บเงินหน่อยนะครับคนที่เกิดราศีนี้จะเป็นวินัยในการเก็บเงินบ่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นเงินเดือนประจำนะครับดังนั้นเงินเข้ามาปุ๊บโอ้คุณได้เข้ามาแต่เขาหมูว่าเขาจะเก็บได้ขนาดไหนแต่คุณชอบเข้ามาประจำเข้ามาบ่อยๆและรวมไปถึงเรื่องการค้าขายอย่างที่ผมบอกไปบางครั้งคุณก็ชอบในการลงทุนนะครับทุกวันคุณคุณก็ลงทุนประมาณ หนึ่งพัน บาทยกตัวอย่างนะครับมันก็ได้ หนึ่งพัน บาทมาคุณอย่ารู้สึกว่ามันจะเป็นค่าคงที่แบบนี้นี่คือการ เอ่อเขาเรียกว่าเงินมันเข้ามาทางหน้าลักษณะแบบนั้นเข้ามาตลอดเข้ามาประจำจนคุณเคยชินกับมันนะครับ อีกเรื่องนึงครับนี่โอ้โห เงินประเภทแบบนะเงินเข้ามานี่มันชอบจริงๆเนาะก็เช่นเดียวกันครับอย่างที่คุณอย่างที่ทำนองคล้ายคลึงกันเลยก็คือเงินเข้ามาประจำจนสุดท้ายคุณก็รู้สึกว่าการที่จะอ่าเข้ามาประจำเนี่ยมีคนเอามาให้อยู่ละเลยไม่ค่อยคิดถึงเรื่องการที่จะหาเพิ่มสักเท่าไหร่คุณชอบที่ขายของก็ขายแบบเช่นเดิมขายของก็ขอให้มันมีแต่บ่ชอบขายที่แบบต้องไปเพิ่มร้านนะต้องไปเพิ่มนั่นนะราศีนี่จะค่อนข้างที่จะอ่าเพิ่มได้เราบอกว่านะครับแต่หลักๆแล้วก็จะกลับมาแค่ฐานทัพมันแค่ศูนย์บัญชาการใหญ่เท่านั้นนะครับสังเกตดูว่าคุณจะค่อนข้างจะไม่ค่อยคิดที่จะเพิ่มสักเท่าไหร่แต่คุณต้องต้องการให้มันอยู่ที่เดียวให้มันแน่นหนาเลยอยู่ที่เดียวให้มันแบบใหญ่โตไปเลยซะมากกว่านะครับเป็นการหาเงินที่แบบว่าจุดจุดเดียวแล้วแบบได้เงินเข้ามาแบบนั้นนะครับนี่นะรวมไปถึงนี้ด้วยนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปนะอยู่จุดจุดเดียวครับอย่าอยากที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรอย่างเพิ่มอยากจะอู้ง่ายว่าเป็นคนที่บ่ค่อยชอบ บ่ค่อยชอบที่จะเพิ่มสาขา สักเท่าไหร่ถ้าใครยกตัวอย่างนะครับนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะถ้าใครมีเอ่อเขาเรียกว่ามีร้านค้าของตัวเองเช่นยกตัวอย่างทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนะครับอยากจะเพิ่มแฟรนไชส์จะขายแฟรนไชส์ไหมไม่อะไม่อยากขายอยากให้ที่นี่เป็นโอลี่มากกว่าให้คนอื่นมาทานที่นี่กว่าดีกว่าจะได้รับเงินแค่จุดๆนี้จุดเดียวเนี่ยคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่ต้องขอบอกเลยว่าเออนะเป็นไปได้ทีเดียวที่ค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่าห่วงทรัพย์นิดหนึ่งนะ <laughs> ห่วงทรัพย์ว่ะอ่ะเราก็บอกว่ากันครับถ้าเป็นในในทำนองแบบนี้แล้วนะครับผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเงินเข้ามาตลอดแล้วแบบค่อยเอาไปไงผมขอแนะนำเมื่อเปลี่ยนสองแบบนะครับก็คือการเก็บเงินออมนะครับในลักษณะที่แบบว่าอ่าซื้อกองทุนรวมนะครับและรวมไปถึงกับการฝากเงินแบบสลากออมสินยังไงก็ถึงฝากสลากออมสินอยู่ดีเพราะว่ามันออกยากนะครับ ไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะ ใช้เงินประเภทแบบการลงทุนประเภทแบบ หวังผลข้างหน้านะครับเช่น หุ้นเอ่ยอย่างเอ่ยที่แบบว่ามีความเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเล่นแชร์เอ่ยอันนี้ราศีนี้ผมขอไม่อู้ถึงนะครับ มาขอขอแบบแนะนำดีกว่าแต่หลักๆแล้วจะเป็นการลงทุนที่แบบเอาเงินไปฝากไว้แล้วก็กินปันผลและยาวๆเอาหรือไม่ก็ประเภทแบบ ซื้อสลากออมสินเก็บไว้รอลุ้นรางวัลเอาแล้วก็รวมไปถึงครับยัง ยังมีเขาเรียกว่ามีดอกเบี้ยเกี่ยวกับเรื่องสลากตรงนั้นแล้วก็ยังมีลุ้นรางวัลทุกๆเดือนด้วยนะครับดังนั้นแบบแปลกเลยที่ราศีนี้นะครับจะเป็นคนที่ ถ้ามีเงินคุณจะค่อนข้างที่จะใช้จ่าย หนักไปหน่อยในทางที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับในเรื่องที่จะมีแบบลูกน้องบริวารเอออย่างพวกนี้จะเป็นช่องทางที่จะบีบเขานะพยายามนะครับขอเติมนิดนึงพยายามราศีนี้ครับพยายามอย่า อ่ามีเงินสดเก็บไว้ติดตัวนะครับค่อนข้างที่จะ ไปได้เร็วทีเดียวครับเพราะว่าเนี่ยขาดเหลืออย่างคุณจะเป็นคนที่สะเพร่าแล้วคุณอยากใช้เงินพวกนี้ได้เร็วนะครับระวังไว้ตัวก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็คือวิธีการเก็บเงินแบบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับเนาะถ้าได้ผลอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าอย่างไรครับมันมีวิธีการเก็บเงินได้หลายแบบและมีเงินเข้ามาในช่องทางแบบหลายแบบแต่ถ้าเป็นราศีนี้ผมขอเสนอวิธีนี้และก็บดีบอกไว้ว่าคือพยากรณ์ออกมาก็น่าจะประมาณนี้ที่จะเก็บเงินได้อยู่จริงๆนะครับผมโอเคถ้าอย่างไรครับชอบใจกันอย่างไรอย่าลืม subscribe โลโก้กระดาวแล้วช่วยแชร์เรื่องราวแบบนี้ให้กับราศีคนอื่นด้วยท่านอื่นด้วยก็แล้วกันนะครับเรามีการพยากรณ์แบบนี้ทุกๆเดือนนะครับทุกๆราศีเจอกันต้นเดือนก็แล้วกันวันนี้ขอตัวก่อนและขอให้ราศีนี้เก็บเงินให้อยู่ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ